ต้องใช้งานกันนะคะ ถ้าเกิดกรณีที่เรามีการจ่ายเช็คนะคะ เราก็จะจัดทำรายงานจัดทำเช็คนะคะ รายงานจัดทำเช็ค เราจะต้องมาที่รายการ list รายการนะคะ มากำหนดเลขที่บัญชีที่จะจ่ายเช็คนะคะเราได้ทำไว้3ธนาคารนะคะ หลังจากใส่เลขที่บัญชีแล้วก็ใส่เลขที่เช็คที่จะทำการจ่ายนะคะ หลังจากนั้นก็มาที่ฐานข้อมูลนะคะ สามารถกรอกรายการตามฐานข้อมูลได้นะคะ ตัวไหนกรอกไม่ได้มันจะขึ้นไม่ให้กรอกนะคะ ตัวไหนกรอกได้มันก็จะขึ้นให้เลือกนะคะ ตัวไหนไม่มีอย่างรายการนี้ก็จะเขียนว่าสามารถกรอกเองได้นะคะ สังเกตนะคะ หลังจากที่กรอกครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็ มาที่จัดทำรายงานจัดทำเช็คเลือกเลขที่รายงานที่ต้องการจัดทำนะคะ แล้วก็กดออกรายงานนะคะ รายงานก็จะออกมาให้เรานะคะ ถ้าจะเลือก เลขที่2เลขที่ถัดไปก็สามารถเลือกแล้วก็ออกรายงานได้เลยนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนในการออกรายงานจัดทำเช็คนะคะ